โยสวัสดีทุกคนนะ วันนี้อยู่กันในแบบที่ชื่อว่า Special Ops Simulator นะ เป็นแบบจำลองชีวิตของทหารนะ ว่าชีวิตของทหารนั้นมันยากลำบากแค่ไหนนะ เรื่องไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปเริ่มกันเลยนะ Let's go เดินแม่งก็ช้า ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วหน้าผมก็ดำนะ แล้วกูก็กลับมาที่เดิม แต่อะไรกูกลับมาทำไมเนี่ย ไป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 ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน ไปเร็ว เฮลิคอปเตอร์มึงไม่ขึ้นนะ เพื่อนบอก แม่งโคตรหลอนเลยแบบสวัสดีเพื่อน แม่เลยไอ้มันเนี่ยแม่งมันไม่อยู่ที่ปากเว้ยแม่งอยู่ที่หน้า ไปเลยเร็ว เพื่อนเราแต่งตัวกันธรรมดามากเลยนะ ไม่เหมือนเรา เพื่อนบอกตัวอะไรเนี่ยโอ้ ข้าไม่เคยเห็นตัวอะไรพิลึกขนาดนี้มาก่อน ภารกิจแรกนะให้เราไปชาติอยู่เราอยู่ที่แคนาดานะ แล้วก็โดดไปเลย อ๋อแม่งเอาไม่ แบบแล้วก็มีให้เราเลือกนะ เอาเป็น shotgun เนื้อกัน ยิงก็ได้ เอากูขึ้นมาได้ไงวะ แล้วปืนมันก็ถือไม่ตรงได้ มันถืออะไรอ่ะ มันถือยังไงวะ ปืนมันถืออย่างนี้เหรอมันถืออย่างนี้ โอ้ยเลือด อะไรเนี่ย อะไร ตาย ปกติปืนเขาถือกันอย่างนี้เหรอ ผมว่าไม่น่านะ ตายซะ แล้วปืนไม่ ตาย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  อึดจัง มันอึดจังอ่ะ ถ้าเป็นชีวิตจริงแม่งโดนหัวขนาดนั้นแม่งนัดเดียวตายแล้วแหละ เก็บเก็บเก็บ แล้วเมื่อกี้เก็บอะไรวะ โอ้ กูหลบกระสุนได้โอ้กู ว้าว แรงวับแล้ว ตายด้วยภายในนัดเดียว โอ้เพื่อนมันแย่งว่ะ เพื่อนนายทำได้อย่างไร ว้าวตรงนี้คือกระดานเขียว เพราะเราแต่ละคนหน้าตา ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเป็นแบบไหนการถือปืนไม่ก็ยังเหมือนเดิมมึงถือยังไงเนี่ย มึงถือแบบถือมือเดียวแข็งแกร่ง ขอรีโหลดก่อน แก้ตัวละครกูอะ กูคิดยังไงวะเนี่ยการสร้างอะ ตายแล้ว มึงโดนหัวแล้วกันนั้นแล้วควรจะแบบหัวระเบิดเศษเนื้อกระจาย ได้แล้วนะ เราต้องทำยังไงเราต้องช่วยตัวประกัน โอเคนะเราช่วยตัวประกันก่อน มึงขุดดินเหรอวะ มึงไม่ใช่แกมัดนะมึงขุดดินอะ ตายไปซะ งู กูหลบเป็นเดอะแมทริกได้เลยเนี่ย ยิงปืนยังไงเนี่ย มีใยแมงมุมด้วยสงสัยตามมานาน ตาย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  กูจะตายแล้ว วิ่งก่อน มึงไปก่อนเลยเพื่อน กูไม่ไหวแล้วเลือดกูจะตายหาแล้ว ตายไปดิ รีโหลด ไม่ว่าจะกี่ครั้งถ้าถือปืนก็ยังหล่อเท่เหมือนเดิม ถ้าถือปืนพกด้วย ไม่หมดแม็กไปก่อนเลย มันไม่ตาย ยิงยังไงเนี่ย สไนเปอร์ยิงใกล้ๆเพื่ออะไรวะเนี่ย สมจริงเหลือเกิน ยังแค่ภารกิจแรกมันยังสูงจริงขนาดนี้ภารกิจอื่นมันจะขนาดไหนวะ ตายตายตายกูตายกูตายกูหมายถึงกูตาย ตายเด้ เอาบาเลีย ตาย ยิงให้หมดไปเลย รีโหลดได้ มันยิงอะไรเนาะ มันยิงอะไรอ่ะ แล้วกูยิงอะไรก็ได้เนี่ย กูยิงกี่นัดวะ ตาย แตก ตายหาไปดิ ยังมีข้างบนอีกใช่ไหม เอ็งยังมีข้างบนอีกใช่ไหมไม่มีแล้ว ถ้าเรายิงอะไรวะ ปืนไกลบาท แล้วนี่ไงกูก็ต้องมาเก็บงานเนี่ย ขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์มาเร็วกัน กลับกันเถิด หน้าตา เราเลื่อนขั้นแล้วนะ ไปดิวะ ทำไมอ่ะทำไมมันขึ้นช้าอย่าง อ๋อกูรู้แล้วทำไมแม่งไม่ไปกันอ๋อไปแล้วดิเดี๋ยว ไหนอ่ะ ไหนคนขับนะไหนคนขับ คนขับคนขับกลายเป็นซากหมดแล้ว ได้เมื่อกี้เราได้หนูมาใช่ไหมเหรียญตานำโชค โชคร้ายเลยนะ ไปเลย เอาอะไรเนี่ย ใคร นายคิดว่านายมาสั่งเราเหรอแล้วกูทำอะไรอ่ะ เราวิดพื้น วิดพื้นไปวิดพื้นไป เพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดากันทั้งนั้นคนหนึ่งแขนเพชรอีกคนหนึ่งแขนทอง ส่วนเราแขนเด็ก ไปต่อไปต่อ เอาละอันนี้คือการปากัว ซึ่ง มึงทำมาทำไมนะ โหนายปากัวเร็วกว่าเราอย่างนั้นหรือถ้ากู โห นายปากัวเร็วกว่าเราอย่างนั้นหรือ หรือว่านายเองก็เป็นผู้ใช้สแตนอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าใช่หรอวะ กระโดดกระโดดกระโดด ไม่กดวิ่งให้กูว่ะ ไปต่อเลยแม่ง เมื่อไรมึงจะเสร็จวะเนี่ย ปากกลัวระดับสุดยอดแน่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการฝึกยิงปืนเราเป็น sniper ไม่ได้มันต้อง seeker Major ซึ่งกูก็ใช่นะวะหรือว่าไม่ใช่วะหยิบฮอยไป มึงถือปืนยังไงวะเดินอ่ะ ยิงยิงมันยิงยิง ยิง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  ยิงยิงยิง ควรข้ามภารกิจนี้ไหมข้ามแล้วกัน โอเคภารกิจใหม่ โห ได้ยินเสียงระเบิดเราต้องกู้ระเบิดสินะ เพื่อนเร็วมากู้ระเบิดกัน กู้ระเบิดแล้วอันนึงเป็นสองอันเลยเก่งพอเพื่อนเหรอ ช่วยกูด้วย มีระเบิดอยู่แถวนี้ อยู่ด้านนี้ เป็นไงกูฉลาด สมองโตอย่างนี้ไม่ใช่อะไร ที่หัวโตไม่ใช่เพราะอะไรโอ้โหมากันเป็นกระจุกเลยเว้ย เพราะว่ามีไอคิวทั้งหมด35กูจะกู้ระเบิด เป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมากเลยนะการกู้ระเบิดนี้ซึ่งระเบิดนี้ระเบิดปลอม ไม่ต้องสนใจแล้ว ว่าทำไมเขาใส่มาเยอะเกินขนาดนี้มันระเบิดปลอม และแม่งก็หมดภารกิจอย่างง่ายรวดเร็ว และเราก็จะเป็นช่วยกันเหมือนเดิม แล้วก็มีกองโจรใจบาปมา ตาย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 ไปดิโง่ ตายตายตาย ตายไปเลย โอ้ย โอ้บายกูตายก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะกูขี้เกียจเล่นแล้วบาย